คลิปนี้เนี่ย ดวงดาวจะมีการอภิวัตนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 ตัดความทุกข์แล้วคิดบวกเอาไว้ มันจะฝังค่านี้ไปเลยนะเป็นค่าความสำเร็จแทนเลยนะผมย้ำไปเลยนะท่านต้อง ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำจิตใจให้ผ่องใส
รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ พบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่1ถึง7สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็น ต้นเดือนของเดือนสิงหาเลยแล้ว คนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับพอเห็นในภาพลักษณ์นี้อาจจะงงๆนะอันนี้ก็เป็นการไลฟ์จากที่บ้านนะครับแต่ในแต่ละคนก็ work from home กันนะภาพในจอมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้นะอันนี้ในดวงประจำสัปดาห์นี้นะครับของวันที่1ถึง7เนี่ยเรียกว่าเป็นสัปดาห์ก่อนการอภิวัตของดวงดาว ซึ่งผมได้ทำคลิป สิงหามหาอภิวัตไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมให้รีบไปชมนะเพราะว่าในคลิปดวงประจำสัปดาห์ผมจะไม่ได้พูดละเอียดนะครับฉะนั้นต้องไปดูว่าเมื่อมีการอภิวัตดวงดาวมันจะเป็นยังไง ในคลิปนี้เนี่ย ดวงดาวจะมีการอภิวัตนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 22 นะฉะนั้น1ถึง7ก็จะเป็นสัปดาห์ก่อนการอภิวัตเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะครับก็คือการถือศีลนะครับปฏิบัติธรรมนะทำจิตให้ผ่องใส แล้วเน้นนะผมเน้นตรงนี้นะเน้นจิตที่ผ่องใส เพราะว่าอย่างที่ผมพูดเสมอว่าเวลาที่ดวงดาวอภิวัตเนี่ยมันจะเกิดการ transformation เกิดการเซตตัวเกิดการเปลี่ยนแปลง ขณะที่มันเปลี่ยนขณะที่มันเซตเนี่ย ถ้าเราฝังอะไรที่ดีลงไปมันก็จะติดแบบนั้นไปฉะนั้นถ้าในช่วง ดวงดาวอภิวัตเนี่ย เราไม่โกรธไม่โมโหสุขใจสบายใจนะครับน้อมจิตให้มันผ่องใสตลอดน้อมจิตให้มีความสุขตลอดนะครับเวลาที่เกิดการอภิวัตแล้วมันก็จะเก็บค่านี้ไปตลอดนะครับฉะนั้นผมก็แนะนำนะงดดูข่าว ที่มันเศร้าหมองจิตใจงดดูข่าวโควิดงดดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ทำบุญอุทิศบุญไปทำบุญอุทิศบุญไปไม่ต้องไปเสพข่าวอะไรที่ทำให้จิตใจมันเศร้าหมองนะครับแล้วบางคนบอกว่าโอ้ชีวิตมันทุกข์อยู่มันจะดีได้ยังไงฉะนั้นก็ต้อง ตัดความทุกข์แล้วคิดบวกเอาไว้ มันจะฝังค่านี้ไปเลยนะเป็นค่าความสำเร็จแทนเลยนะอันนี้มันสำคัญมากนะอันนี้ผมก็เน้นย้ำตรงนี้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ให้รีบไปดูนะสิงหามหาภิวัตน์แล้วกันนะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย3 วันนะจริงๆมีแค่2แต่ผมจะพูดไปถึงวันที่8เลยนะเนื่องจากว่า ดวงประจำสัปดาห์เนี่ยมัน1ถึง7ใช่ไหมแต่วันที่8เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือวันจันทร์ดับ นะแล้วในขณะที่จันทร์ดับเนี่ยมันจะเรียงลำดับไปอย่างนี้เลยนะผมจะอธิบายอย่างนี้ ที่ผมเคยบอกว่าการอภิวัตจะเริ่มอยู่ระหว่างหลังจากจันทร์ดับ และ จันทร์เพ็ญนะครับ พอวันจันทร์ดับเนี่ยเป็นวันที่8นะผมพูดไปเลยนะวันที่8เนี่ย พอจันทร์ดับปั๊บบวกไปอีก8ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะสลับบวกอีก12ชั่วโมงแล้วก็สลับบวก8บวก12สลับอย่างเงี้ย4ครั้งท่านไปบวกดูแล้วกันนะคือ มันจะเกิดการ ต่อเนื่องนะครับเกิดการต่อเนื่องมี5จังหวะที่ดวงดาวบนในจักรวาลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่ พอจันทร์ดับไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการเชื่อมต่อนะครับภพภูมิเนี่ยแล้วที่ในทางโหราศาสตร์หรือทางโบราณก็จะเรียกว่า New Moon คือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ นะพอจังหวะจันทร์ดับไปแล้วปั๊บนับไปอีก8ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นของการอภิวัตแล้ว นะบวก8ชั่วโมงนะเป็นการอภิวัต บวกอีก12ชั่วโมงนะคราวนี้จะเป็นการปรับปรุงคุณภาพดวงดาวแล้ว นะแล้วพออีก8ชั่วโมงก็จะเกิดการอภิวัตอีก แล้วบวกอีก12ชั่วโมงก็จะเกิดการปรับปรุงคุณภาพดวงดาวอีกมันจะเป็นสลับอย่างเงี้ย สลับกันอย่างเงี้ย5ครั้ง นะมันจะสลับไปเรื่อยๆนะครับเกิดการอภิวัตเสร็จปรับปรุงคุณภาพแล้วก็อภิวัตต่อปรับปรุงคุณภาพแล้วก็อภิวัตต่อจะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไป5ครั้งนะครับต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่11หรือคืนวันที่12ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผมบอกไปเนี่ยผมจะให้ทำพิธีกันในวันที่10นะในวันที่10เนี่ยจะมีการ อภิวัตของดวงดาวและมีการปรับปรุงคุณภาพของดวงดาวนะครับ ที่ส่งกำลังให้กับดวงชะตานะครับสูงมากนะฉะนั้นอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไว้ก่อนนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวล่วงหน้านะเป็นสัปดาห์ก่อนการอภิวัตนะผมย้ำไปเลยนะท่านต้อง ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำจิตใจให้ผ่องใส ห้ามโกรธห้ามโมโหห้ามอะไรทั้งสิ้นเอาแบบ สบายมีความสุขอะสบายมีความสุขเท่านั้นนะสบายมีความสุขเท่านั้นจะดีมากนะ แล้วก็มีวันที่5ก็คือพระพุธเสริฐนะครับพระพุธเสริฐเสริฐก็คือการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะการโคจรอย่างรวดเร็วนะจะส่งผลต่อการอภิวัตด้วยและก็ต้นสัปดาห์คือวันที่1คือพระจันทร์จะทับมฤตยูนะ พระจันทร์ทับมฤตยูเนี่ยจะมี ผลดีมากเลยนะคืออย่างตัวผมเองเนี่ย จันทร์กับมฤตยูก็กลุ่มลัคนาอย่างเงี้ยนะตัวผมเองนะในดวงชะตาฉะนั้นเวลาจันทร์กับมฤตยูเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วกลุ่มลัคนาหรือทับกันสนิทเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะเกิด ผลบางอย่างนะ มีการชาร์จพลังกันไปมาอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนพลังงานต่อกันนะครับแล้วก็จะเกิดผลนะอันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะภาพรวมผม พูดของวันที่8ให้ฟังเพราะมันเป็น7วันล่วงหน้านะ
ครับ
คราวนี้ ranking
อาจารย์ครับก่อนที่จะเข้า
ให้
ranking ครับอาจารย์หลายคนที่เคยดูดวงประจำสัปดาห์แล้วถามว่าทำไมมันไม่ตรงกับฉันเลยดาวจรเกี่ยวกับอะไรกับดวงครับอาจารย์
อ๋อ โอ้โหคำถามนี้ดีมากเพราะเรากำลังพูดเรื่องดวงดาวกันคืออย่างนี้
ครับ
ดาวที่ผมกำลังพูดกันไปเนี่ยนะครับว่าดาวนั้นย้ายดาวนี้เสิร์ชเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นตรงเนี้ย มันคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่จริงๆบนท้องฟ้านะดาวที่พูดกันเนี่ยหรือที่ผมบอกว่า จะเกิดการอภิวัตและปรับปรุงคุณภาพอภิวัตปรับปรุงคุณภาพอันนี้คือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้านะครับฉะนั้นดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับดาวในชะตากำเนิดนะครับคำว่าดาวในชะตากำเนิดมันคืออะไร วันที่เราเกิดขึ้นสมมุติตัวผมเกิดมาแล้ว47ปี ย้อนไป47ปีที่แล้วนะ ย้อนไปเลยนะในวันที่ผมเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าตำแหน่งไหนบ้าง นั่นเรียกว่าดาวในชะตากำเนิดและจะถูกบันทึกค่านี้เอาไว้เลย เนี่ยเวลาที่เราบอกเราผูกลัคนาเนี่ย ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนดวงจันทร์อยู่ตรงไหนที่ผมบอกว่าดวงจันทร์กับมฤตยูเนี่ย มันมากลุ่มลัคนาผมพอดีนั่นคือ จุดที่ผมเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ดวงดาวในตำแหน่งบนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่พอดีนะครับฉะนั้นวันที่เกิดขึ้นอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะหรือดาวจรที่มันกำลังจรอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย ถ้ามีตำแหน่งที่ไปตรงกับณวันที่เราเกิดขึ้น อันเนี้ยในสิ่งที่ผมทำนายเนี่ยมันก็จะตรงกับดวงชะตาของคนคนนั้นเลย นะพอเข้าใจไหมแบงค์อย่างนี้
ครับผม
นะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่มันไม่ไปตรงกับดวงดาวที่ณวันที่จุดเกิดเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวสิ่งที่อาจารย์ทายไม่เห็นจะตรงเลยไม่ค่อยจะเหมือนเลยอะไรเงี้ยนี่คือที่มาของคำว่าดาวจรนะเพราะบางคนเดี๋ยวจะบอกโหดูไม่เห็นจะตรงอะไรเงี้ยนะก็ อันนั้นถ้าอยากดูตรงมันต้องมาดูดวงส่วนตัวนะมันจะได้ดูว่าดาวณวันที่เราเกิดเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ชัดเจนไหมครับแบงค์
ครับผม
งั้นเราไปต่อที่แรงกิ้งเลยนะ
ครับ
คราวนี้ สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับมี5ลัคนานะ ลัคนาที่1ลัคนาสถิตกัน นะลัคนาที่2ลัคนาสถิตธนู ลัคนาที่3ลัคนาสถิตมังกร ลัคนาที่4ลัคนาสถิตเมษ ลัคนาที่5ลัคนาสถิตพิจิก นะ5ลัคนาโอเคไหมครับ
อืม
เป็นสุดยอดคนดวงดีแล้วกันประจำสัปดาห์นะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าใครเป็นสุดยอดการ transformation อีกนะเดี๋ยวจะบอกไป คราวนี้มาไล่ดูทีละลัคนาเลยนะครับ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao
ลัคนาสถิตกรกฎนะ กรกฎเนี่ยนะ ให้ อยู่ดึ้งดึ้งถ้าเรียกว่าคนเหนือเขาจะเรียกว่าอยู่เรื่องดึ้งดึ้ง อยู่ดึ้งดึ้งแปลว่า
ดึงดึงอีกแล้วเหรอครับ
อยู่ดึ้งดึ้งแปลว่าให้อยู่นิ่งๆนะ
อ่า
ระวังการเสียหายจากการลงทุน ระวังการเสียทรัพย์ นะจากการทำผิดพลาดอะไรเงี้ยนะฉะนั้นใครที่เป็น ชาวกรกฎนะสัปดาห์นี้ก่อนการอภิวัตเนี่ยนะครับให้อยู่นิ่งที่สุดไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะอย่าลงทุนอย่าขยับขยายอย่าเดินทางอย่าเปลี่ยนแปลงถ้าท่านไปเดินทางไปเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเสียทรัพย์อาจจะติดโควิดก็ได้แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินค่าตรวจรักษานู่นนี่นั่นอะไรมันจะวุ่นวายนะระมัดระวังให้ดีชาวลัคนาสถิตกรกฎนะแล้วมันมี สัปดาห์แห่งการอภิวัตจะกระทบต่อ8ลัคนาท่านต้องไปดูในสิงหามหาภิวัตนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะ ต่อมานะครับลัคนาสถิตเมษนะครับสัปดาห์นี้ชาวเมษเนี่ย ใจถึงพึ่งได้นะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ใครที่เป็นชาวเมษเนี่ยนะก็ เรียกว่า จะเป็นผู้ ช่วยเหลือผู้คนตัดสินใจนะจะมีคนมาปรึกษานั่นปรึกษานี่ต้องคิดต้องตัดสินใจได้พบเจอผู้คนได้เจรจาได้วางแผนนะแล้วก็เป็นป๋าได้นะเป็นป๋าดันป๋าช่วยนะฮะหรือป๋าสายเปย์ได้หมดเลยนะนี่ชาวเมษนะเขาจะเป็นกันอย่างนี้ต่อมานะครับลัคนาสถิตพิจิกนะ หลังจากวันที่5เป็นต้นไป ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเจริญก้าวหน้า และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางของชีวิตใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นนี่ไงแบงค์ต้องเซตตัวฝึกการทำงานที่บ้าน นะ
ค่ะ
ฝึกการโทรศัพท์และออนไลน์ใช้โทรศัพท์หลายๆเครื่อง นะ
ครับ
สงสัยต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์มาเพิ่มนะแบงค์ต้องสร้าง workstation ที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้น
ค่ะ
คนที่เป็นลัคนาพิจิกแท้ๆเนี่ยนะครับ มรณะเป็นกัมมะพระพุทธเสริฐเนี่ยคำว่ามรณะเป็นกัมมะเนี่ยมันจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เปลี่ยนแปลง การดำเนินชีวิตเส้นทางชีวิตนะแล้วมันจะเจริญก้าวหน้ากว่าเดิมนะครับตรงนี้นะ
อ๋อถ้าอย่างนี้นะคะอาจารย์ถ้าพิจิกนะคะพลาดไม่ได้เลยน้องแบงค์ต้องอย่าลืมทำพิธีเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าของเดือนสิงหาคมเรามีพิธีพิชัยมงคลจุดเทียนชัยนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าน้องแบงค์เนี่ยติดแรงด้วยใน5ลัคนานะคะ
ครับ อ่า ครับ
น้องแบงค์ก็อย่าลืมนะคะหรือว่าชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะอย่าลืม พิธีพิชัยมงคลนะคะจะมีวันที่10กับวันที่22ที่อาจารย์เคยพูดไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ
คือผมเน้นอย่างนี้เลย
ก็ ทำพิธีกันด้วยนะคะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่พิจิกนะ
ค่ะ
อือฮึ
10 กับ 22เนี่ย ควรจะต้องทำพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลเพราะมันเป็นการ
ค่ะ
เสริมดวงชะตาเกื้อหนุนดวงชะตาให้มันเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะยิ่งดีนะ ต่อไปลัคนาสถิตเมถุนนะครับชาวเมถุนเนี่ยต้นร้ายปลายดีนะครับฉะนั้นต้นสัปดาห์อาจจะมีปัญหาจากบริวารนะบริวารเนี่ยนะ ทั้งตัวเราทั้งคนใกล้ชิดทั้งเพื่อนทั้งอะไรรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ น้องหมาน้องแมวนี่ก็เป็นบริวารเรานะ มันจะไปทำเรื่องมาให้ก็ได้นะถ้าต้องระวังแล้ว ปัญหาทั้งหมดจะแก้ได้ด้วยการเจรจา นะสมมุติว่าหมาไปกัดคนอะไรเงี้ยนะ ท่านก็ไปเจรจา
เจรจา
ไปช่วยไปอารุมอร่วยกันอะไรเงี้ยนะหรือใครมีลูกลูกก็ไปทำเรื่องอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ท่านก็ระมัดระวังเอาไว้ต้นร้ายปลายดีนะปลายสัปดาห์ก็ดีนะ อ้าวคราวนี้ลัคนาสถิตกัน นะ กันเนี่ยนะ ผมยกให้เป็นอย่างนี้นะ บิดาแห่งการ transformation
โอ้โฮอาจารย์
ให้เป็นบิดาคำว่ามันเป็นบิดามันเป็นยังไง
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่อวยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อวยไม่ใช่อวยก็คืออยากให้ชาวกันเนี่ยนะ
ไม่อวยลัคนากันนะ
จะต้อง เน้นเลยนะผมเน้นว่าทำจิตใจให้ผ่องใส คิดบวกแบบสุดขั้ว นะ ให้มันผ่อนคลายที่สุดบวกที่สุดสบายใจที่สุดแล้วมันจะเป็นการ วางแผนที่ชีวิตใหม่ วางแผนที่ชีวิตใหม่เลยนะเปลี่ยนแปลงเส้นทางนะเพราะว่าเจ้าเรือนกัมมะเป็นวินาศวินาศหมายถึงเนี่ยพอ กัมมะวินาศปั๊บมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่มันเป็นลักษณะเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ไปสู่การเติบโตรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยนะ คือมันจะเปลี่ยนเลยอ่ะ ฉะนั้น ต้องตั้งสติให้ดีแล้ว ทำจิตใจให้ผ่องใส สวดมนต์นะเสริมบุญเสริมบารมีให้ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับมันจะดีมากนะ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตมีน มีนเนี่ยนะ มั่นใจตัวเองมากก็เละนะ ฟังคนอื่นมากก็เละ นะฉะนั้นสภาวะก่อนการอภิวัตของมีนเนี่ย ผมอยากให้อยู่เฉยๆที่สุดเหมือนกรกฎเลย นะอย่าขยับตัวยิ่งขยับยิ่งเจ็บนะ เขาเรียกว่าถ้าปรัชญาจีนเขาว่าทำการค้าต้องมีวันตากแห ไม่ใช่ว่าเราจะขายดีตลอดไปไม่ใช่ว่าเรา จะทำได้เก่งตลอดไปนะความสำเร็จในอดีตมันใช้กับปัจจุบันไม่ได้อย่างนี้นะครับฉะนั้นชาวมีนเนี่ย ต้องพักผ่อนนะ วางจิตไว้ให้มันสงบนะแล้วก็กลับมาดูพัฒนาคุณภาพตัวเองพัฒนาความรู้ตัวเองนะอย่าไปดิ้นมากยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บอย่างเงี้ยนะครับในช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับธนูนะ ธนูเนี่ยนะ ก็น้องๆเลยนะ super transformation เลยถ้าเมื่อกี้
อือฮึ
กันให้เป็น super transformation ธนูให้เป็นน้องๆ super transformation นะครับแล้วให้พยายามน้อมจิตให้สะอาดสว่างสงบมีความสุขความสบายใจกับการเจริญสติเจริญสมาธิเพื่อการ transformation นะแล้วธนูผมเน้นย้ำหรือไม่จำเป็นต้องธนูเอาทุกคนเนี่ยแหละที่จะอยู่ในช่วงการอภิวัตเนี่ยนะครับ ให้อธิษฐานจิตสิ่งดีๆซ้ำๆนะครับฉะนั้น ชาวธนูไปเขียน แรงอธิษฐานเอาไว้เลยเขียนเป็นข้อๆแล้วนั่งท่องมันซ้ำๆอ่ะ นะซ้ำๆซ้ำๆอยากให้ขายบ้านได้ภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้อยากให้ได้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้อย่างนี้เนี่ย เอามาท่องนะเพราะว่าสุภะเป็นมรณะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะแล้วเวลามันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องให้มันก๊อปปี้สิ่งที่ปรารถนาไปเปลี่ยนแปลงฉะนั้นชาวธนูต้องท่องซ้ำๆเลยซ้ำๆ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 อย่างนี้นะมันจะช่วยได้นะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาต่อมานะครับก็คือลัคนาสถิตพฤษภนะครับ ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ก่อนการอภิวัตเนี่ยนะเรียกว่า เป็นสัปดาห์แห่งการเก็บเกี่ยวและเติบโตนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยก็ยังมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตผลตอบแทนจากสิ่งที่ได้ลงทุนไว้สิ่งที่ได้กระทำไว้ นะครับและเมื่อได้มาแล้วก็มีโอกาสนำเม็ดเงินต่างๆเนี่ยไปลงทุนต่อ ไปซื้อสิ่งที่ปรารถนาไปซื้อสิ่งที่ต้องการนะครับตรงนี้ถือว่าดีทีเดียวนะเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ได้ทำไว้ใครทำมากมันก็จะได้มากนะครับ ต่อไปนะครับตุลนะครับตุลเนี่ย เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสำเร็จนะครับเงินไหลมาเทมา มีโอกาสที่รอคอยมาถึงแล้วนะสิ่งที่รอคอยมานานในสัปดาห์นี้จะได้รับข่าวดีนะครับมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีความสุขความสำเร็จรออยู่นะตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ ต่อไปลัคนาสถิตมังกรนะครับสัปดาห์นี้ก่อนการอภิวัตเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ชาวมังกรเนี่ยเตรียมตัวสำหรับการอภิวัตด้วย จะต้องไปเตรียม ที่จะถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยฉะนั้นในสัปดาห์นี้ให้ไปจัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบครอบครัวจัดระเบียบชีวิตนะใครมีลูกลูกก็ต้องเรียนออนไลน์ตัวเองก็ต้อง work from home ต้องอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไปจัดระบบระเบียบของชีวิตนะเพื่อการ transformation นะครับและหลังวันที่17นี่เปลี่ยนชีวิตเลยนะเนี่ยชาวมังกรเนี่ยนะฉะนั้น ต้องไปจัดระบบระเบียบชีวิตตัวเองดีๆนะครับเพื่อผลของการ transformation เลยนะ ลัคนาสถิตสิงห์นะครับเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ มีความสุขสบายใจนะ แล้วก็ อยากให้เตรียมความพร้อมสำหรับการอภิวัตเช่นกันนะครับหรือเรื่องบางเรื่องที่ไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดเก็บเอาไว้อยู่คนเดียวนะ เพื่อให้สถานการณ์ความรักความอบอุ่นความเข้าใจความสบายใจในครอบครัวเนี่ย มันยังคงอยู่แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะเก็บเวลานี้ไว้นานๆจังเลยทำไม มันดีไปหมดทุกด้านนะครับตรงนี้ฉะนั้นเรื่องอะไรที่เป็นความลับเรื่องนี้ไม่พูดก็ได้ไม่พูดถ้าพูดแล้วมันจะน้อยใจกันพูดแล้วมันเสียใจอะไรก็ไม่ต้องพูดให้มันผ่าน วันที่22ไปก่อนแล้วคราวนี้แหละโอ้โห transformation เหมือนกันสบายใจนะ ชาวลัคนาสถิตกุมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมีเรื่องตื่นเต้นให้ลุ้นนะ แล้วก็คือเมื่อลุ้นแล้วยังมีความวุ่นด้วยวุ่นในงาน มีปัญหาให้แก้ไขมีเป้าหมายให้พุ่งชนอย่างนี้นะคือมัน มีสิ่งที่คิดเอาไว้แล้วจะทำแล้วก็ไปจัดการให้มันสำเร็จนะมันมีความวุ่นด้วยนะในระหว่างความวุ่นก็มีความตื่นเต้นให้ลุ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังแล้วกันใครจะไปตื่นเต้นลุ้นผลโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ระวังให้ดีนะ ก็
ค่ะ
ครับ
ต้องเก็บตัวกันนะเพราะช่วงนี้ น่าจะเยอะอะนะเราก็ work from home กันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ พี่หน่อยขอฝากเรื่องหนังสือด้วยนะคะ ตอนนี้หนังสือธรรมนิมิตของเรานะคะ พิมพ์เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ตอนนี้เราเริ่มทยอยพิมพ์แล้วท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ ติดต่อมาที่ LINE แอด Open Town หรือว่ามาที่สถาบันได้นะคะ เนี่ยหนังสืออยู่ที่กับน้องแบงค์นะคะ หนังสือตัวนี้นะคะ ก็จะมีบทสวดนะคะ วิธีสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ก็เป็นของอาจารย์ที่ได้นะคะ จากนิมิตในถ้ำวัวแดงที่ไปปฏิบัติธรรมมานะคะ ก็ท่านใดที่สนใจก็มาได้เลยค่ะ
ก็ มีคำปรารภพระอาจารย์วีระนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในครั้งที่3นี้แล้วก็ท่านลองอ่านรายละเอียดเพราะว่า พระอาจารย์วีระนนท์ท่านก็เป็นครูของผมนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆที่เพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปเพิ่มเติมภาพครูเข้าไปนะครับเพิ่มเติมเนื้อหาอะไรบางส่วนแก้ไขคำผิดนะก็เหมือนเดิมแจกเป็นธรรมทานท่านทำบุญแค่10
ค่ะ ค่ะ
บาทขอรับ100 เล่มก็ไม่ว่ากันนะแต่มีค่าจัดส่งนะครับก็คือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะต่างประเทศก็มีแค่ค่าจัดส่งเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่สถาบันนะโอเคไหมลดการเดินทางท่านติดต่อ
ค่ะ
LINE @opendao แล้วก็บอกชื่อที่อยู่เดี๋ยวแล้วก็ส่งกันไปให้นะครับตรงนี้
ค่ะ แล้วก็
จัดส่งให้เนาะ
ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ไปที่ช่องอาจารย์กฤษณะนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าติดตามแล้วให้นะคะ เพราะว่าบางทีเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าติดตามนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว แล้วก็ถัดไปจะมีกระดิ่งนะ ให้กดที่กระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ
จากนี้นะครับยังมีอีก2เพจนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์มนต์พิธีมนต์คาถาบทสวดแล้วก็กิจกรรมร่วมบุญทำดีครับผม
แล้วถ้าใครอยากพูดคุยกับผมนะครับจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาคุยกันได้นะเป็นกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะคุยได้ทุกเรื่องเลยนะยกเว้นมาถามดวงอะไรอย่างนี้นะผมจะไม่ได้ดูดวงให้ในกลุ่มถ้าอยากดูดวงต้องเป็น Line at @opendao นะครับไปดูกันตรงนั้นแล้วก็จะมีช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับธรรมะนะธรรมะปฏิบัติบทสวดมนต์ก็คือเป็นสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะเหมือนเดิมเปลี่ยนปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้นะใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับอยากรู้เรื่องอะไรท่านพิมพ์คำถามพิมพ์คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะมาตอบนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ